หนูอยากเป็นเชฟค่ะ หนูชอบทำอาหาร ชอบเวลาคนชิมแล้วบอกว่าอร่อย
แก
ฮะ
วันนี้ไปไหนกันดีอ่ะ
ก็กลับบ้าน
อ้าวกลับไปทำอะไรอ่ะ
มันก็กลับไปทำอาหารใช่ไหม
ไม่อยากไปเที่ยวบ้างเหรอ
ไม่
อ้าวไม่อยากเป็นเชฟจริงเหรอ
จริงนี่มันความฝันเราเลยนะแก
ไม่เบื่อบ้างเหรอ
ไม่ มันคือสิ่งที่เราชอบเลยแก
โอ้น่าเบื่อจะตายงั้นฉันไปก่อนนะแก
โอเคบ๊ายบาย
เออกลับบ้านดี
น้องน้องน้องมานี่มานี่
มีอะไรหรือเปล่าคะ
น้องจะไปไหนเหรอ
อ๋อหนูกำลังจะกลับบ้านค่ะ
มานั่งตรงนี้ก่อนไหม
อ๋อไม่เป็นไรค่ะยืนได้ค่ะ
น้องไม่เบื่อเหรอ วันๆทำแต่อาหารอะ
ไม่ค่ะพอดีหนูชอบหนูอยากเป็นเชฟ
เชฟความฝันลมๆแรงๆอะน้องไม่ได้เป็นหรอกมาดูดยากับพี่นี่มา
อ๋อไม่เป็นไรค่ะขอตัวนะคะ
จำไว้นะคะ เราไม่ควรเอาเป้าหมายที่เราตั้งไว้ไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งไม่ดี เพราะอาจจะทำให้เราเสียใจในภายหลัง